สวัสดีครับ ผม JustPlayGame ครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่น Zed พื้นฐาน rune และอื่นๆ หวังว่าข้อมูลที่ผมศึกษาได้มา จะทำให้ทุกคนสามารถพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นได้นะครับ ไปครับ ลุยกัน โดยเริ่มต้นนะครับ ผมจะพูดถึง rune ก่อน ซึ่ง rune เนี่ยมี 3 แบบที่เหมาะและดีสำหรับ Zed นะครับ คือ Conqueror Electrocute และ First Strike โดยสังเกตจาก Game นี้นะครับ ผมหยิบ Conqueror มา เพราะว่าฝั่งนู้นเขามีออนและเมาไข่ ซึ่งเป็นแท้ง อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ว่า rune Conqueror เนี่ย จะดีและมีผลต่อจำพวกแท้ง ซึ่ง Game นี้ผมมองว่ากลัวจะไม่มี damage ต่อแท้งฝั่งเขา เลยหยิบมานะครับ แต่ใน Game นี้อาคาริเขาเอา rune รองมาเป็นแท้ง เลยเล่นได้ง่าย แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็น Electrocute ได้ เพราะว่าเลนล่างนั้น support เป็น sup เลี้ยง เราจะมี damage ค่อนข้างมากเลยทีเดียว และจะสามารถฆ่าแนวหลังเขาได้ชิวๆเลย แล้วก็ Game นี้นะครับ ผมหยิบ Electrocute มา เพราะว่าฝั่งนู้นเขาเป็นเลอบอง และผมไม่มีทางที่จะ trade ชนะเลอบองได้ ถ้าผมไม่ได้หยิบ Electrocute มา และเลนล่างกับป่าเขา ก็เป็นตัวที่บางและเปราะ แถม support เขาก็มีแค่ใบ ไม่ได้มี stun หรือหยุดการเคลื่อนไหวของผมได้เลย Electrocute เลยมีประโยชน์มากสำหรับ Game นี้ เพื่อฆ่าแนวหลังของเขาเพื่อให้ทีมชนะ fight ได้ง่ายดาย ส่วน Game นี้ผมหยิบ First Strike มา เพราะว่าฝั่งเขาค่อนข้างบาง แถมบนยังเป็น Zed และป่าเป็นเล็กไซอีก ซึ่งผมเอา First Strike มา โดย rune นี้ถ้าเราทำ damage มากเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสได้เงินเยอะขึ้น เพราะงั้นผมคิดว่าจะ rush Hydra ให้ได้ไวๆ เพื่อที่จะฟาร์มและทำ damage ออกของได้ไวกว่า Zed แถม First Strike ก็ยังทำ damage มากสำหรับ AD และตัวบางๆ ผมเลยสามารถแบกและฆ่าฝั่งงูนและทำ damage ได้มากๆเลยทีเดียว โดยถ้าเราสามารถออกของได้ไว ขึ้นของได้ไว rune รองที่จะเป็นก็คือ Future Market โดยส่วนของการ combo โดยหลักๆจะมี 2 combo โดยอันแรกเราจะใช้ในการ poke หรือตอดศัตรู combo ก็คือ WEQ โดยส่วนใหญ่เราจะใช้ combo นี้กันโดยเฉลี่ย ซึ่งง่าย และการที่เราใช้ WEQ เนี่ย จะทำให้ศัตรูนั้นหลบ Q ได้ยากขึ้น เพราะว่าเราปล่อย slow ไป จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดเลือดเขาได้อย่างง่ายดายนั่นเอง โดยอันที่ 2 จะใช้ในการฆ่าหรือ burst damage combo ก็คือ WQE โดยส่วนใหญ่เราจะใช้ combo นี้เพื่อฆ่าศัตรูให้ไวที่สุด ซึ่งจะค่อนข้างยาก และการที่เราจะใช้ WQE และกด W ตามไป จะต้องเล็งให้ดีที่สุด การที่จะใช้ combo นี้ให้ดีและเหมาะ ก็ต่อเมื่อเพื่อนเรามา gank และเขา stun ศัตรูให้ยืนนิ่ง แล้วก็จะใช้ combo นี้ได้ง่ายขึ้น ซึ่งข้อมูลต่างๆ เป็นเพียงแค่เบื้องต้นและพื้นฐานเท่านั้น สุดท้ายแล้วการที่เราจะเล่นเป็นหรือเล่นชำนาญ ก็คงหนีไม่พ้นการฝึกและเล่นบ่อยๆนั่นแหละ ขอบคุณสำหรับข้อมูลของช่อง Fido Saha ด้วยนะครับ Thanks for the information from Fido Saha และขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรือผมพลาดอะไรไป ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ และเจอกันครับ